ยาย วันนี้ครูเพ็ญศรีสอนภาษาอังกฤษผมด้วย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยไอ้ครูเพ็ญศรีนี่ งั้นเดี๋ยวขอทดสอบสักหน่อยได้ไหม
จัดมาเลยยาย
สีเหลือง
เยลโล่
เต่า
อังโล
ไฟ
buffalo
เข้มเข้มไม่ใช่กาแฟ
โกโก้
ปฏิเสธ
no
ใหญ่
โอ้โห
โกรธ
โมโห
โอโอ
โอเคใช่ไหมยาย
โอเคหาอะไรล่ะสัตว์ภาษาอังกฤษบ้านพ่อมึงดิ
อย่าเพิ่งหัวร้อนยาย นอกจากภาษาอังกฤษแล้วผมยังได้ภาษาเกาหลีด้วยนะ
มาอีกแล้วมึงรู้จักประเทศเกาหลีด้วยเหรอ
รู้จักสิยาย
อย่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นี่มึงรู้จักไหม
ง่ายๆ ถ้าเกาหลีเหนือก็เกาตรงสะดือ ถ้าเกาหลีใต้ก็เกาตรงหัวเข่า
ไอ้จังไรนั่นมันเกาเหนือหลีกับเกาใต้หลีแล้วพอพอเดี๋ยวโดนคนดูด่าว่าทะลึ่งอีกกูไปนอนเกาหลีก่อน
ยาย ยายเด็กดูเยอะ
ไปฝึกภาษาของมึงต่อเถอะกูไปนอนแล้ว
เดี๋ยวสิยาย ต่ออีกนิดเถอะ
อะไรของมึงอีก
ขอไอเดียทำการบ้านภาษาอังกฤษหน่อย
ก็ได้แต่ไม่เอาแล้วนะสีเหลืองเยลโล่อะไรเนี่ย
ใครจะไปเล่นซ้ำละยาย
มาไหนการบ้านมึง
ครูถามผมว่าอยากทำกิจกรรมอะไรบ้าง ให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วมึงอยากทำกิจกรรมอะไรบ้างล่ะ
ผมก็นึกไม่ออกอะแต่ดูในทีวีที่อยากทำก็ดำน้ำน่าสนุก แต่ไม่รู้ภาษาอังกฤษมันว่ายังไงอะครูห้ามเปิด Google ด้วยนะยาย
ไม่เห็นจะยากเลยคำศัพท์ภาษาอังกฤษมึงพอได้ไหม
ก็ท่องได้หลายคำแล้วยาย
มึงก็เอามาเรียงต่อกันแค่นั้นเองอย่างคำว่าดำกับคำว่าน้ำเนี่ยภาษาอังกฤษว่ายังไง
ดำก็ black น้ำก็ water
มึงก็เอามารวมกันสิ
black water
แค่นั้นแหละยากอะไรวะ
โอ้ยายนี่อัจฉริยะเลย
ใช้ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวให้กูไปนอนได้หรือยังเนี่ย
Follow ชิวๆยาย
อะไรวะ
ก็ตามสบายไง
หัวไวดี